วันนี้เทสซี่พาเที่ยว Lac de Grand-Lieu มันเป็นทะเลสาบใหญ่มากแล้วมีป่าล้อมรอบเราเดินทางด้วยรถยนต์ประมาณ สี่สิบห้า นาที และเราก็มาถึงที่นี่ และเราก็หาทางเข้ามันไปจนได้ เราเดินมาถึงทะเลสาบด้านใน มันสวยมาก ท้องฟ้าวันนี้ยิ่งงดงาม เราเอาเครื่องเล่นล่อนสีเขียวมาเล่นด้วยนะคะ แต่ลมมันแรงมาก เราก็เลยหยุดพัก นั่งพักผ่อน เห็นคนมาขี่ม้า เส้นทางนี้คนชอบมาขี่ม้ากัน แล้วเขาก็เห็นลูกบอลที่อยู่ในพงหญ้า เราก็เลยได้ลูกบอลมาเล่นกันค่ะเราเตรียมเสบียงออกบ้านไปพร้อม เมื่อหิวเราก็กิน แม่ถอดเสื้อแล้วนะ ลุยกันเลยมา คุณพ่อบอกกติกากับลูกๆกันเรียบร้อยแล้ว เราก็เริ่มกันเลยค่ะ คนตัวเล็กสุดชอบกอดลูกบอลไว้อยู่กับตัวเองตลอดเวลา ไม่ยอมให้คนอื่นเล่นด้วย อาจจะเพราะว่า <laughs> แย่งลูกไม่ทันเขาก็เป็นได้มาดูลีลาของเสือเหลืองกันค่ะ เป็นไงอากาศดีงามตามระเบียบในฝรั่งเศส มันสนุกและมีความสุขมากสำหรับวันนี้ กลับบ้านมานอนหนุนตักคุณพ่อดูทีวี อะไรจะสุขใจมากกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
It's a beautiful park. Look at this guy.